อาการแสบร้อนกลางอกของคุณปู่ที่เกษียณแล้วกลับกลายเป็นสัญญาณเตือนของโรคที่หายากอย่างไม่น่าเชื่อ โดย เคอรี่บรีน บรรณาธิการข่าว เคอรี่บรีนเป็นบรรณาธิการข่าวที่ CBSNews.com จบการศึกษาจาก Arthur L. Carter School of Journalism มหาวิทยาลัยนิวยอร์กก่อนหน้านี้เธอเคยทำงานที่ NBC News ในส่วน Today Digital เธอรายงานข่าวเหตุการณ์ปัจจุบันข่าวด่วน และประเด็นต่างๆ รวมถึงการใช้สารเสพติด แก้ไขโดย ลูเซีย ไอโซเรสแซง ผู้ช่วยบรรณาธิการบริหาร ลูเซีย โซเรสแซงเป็นผู้ช่วยบรรณาธิการบริหารที่ CBSNews.com ก่อนหน้านี้เธอเคยเป็นผู้อำนวยการฝ่ายเนื้อหาดิจิทัลที่ Fox 61 News ในรัฐคอนเนติคัต และเคยเขียนบทความให้กับสำนักข่าวต่างๆ เช่น FoxNews.com Fox News Latino และ Raleigh Herald อัปเดตล่าสุด 20 กันยายน 2025 เวลา 8:02 น. DT CBS News อาการแสบร้อนกลางอกของคุณปู่กลายเป็นสัญญาณของโรคที่หายาก สำหรับคุณปู่เอ็ดแลนเจวินที่เกษียณแล้วชีวิตของเขาดูเหมือนจะเรียบง่าย และมีความสุขเขาใช้เวลาส่วนใหญ่กับหลานๆไปโบสถ์เป็นประจำและชื่นชอบสิ่งเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นชามพาสต้าหรือแซนด์วิชจากร้านโปรด แต่ในเดือนกุมภาพันธ์ 2024 ทุกอย่างกลับเปลี่ยนไปทุกมื้ออาหารทำให้แลนเจวินรู้สึกแสบร้อนกลางอกอย่างรุนแรงเขากินได้น้อยลงมากแม้แต่เพียงเล็กน้อยก็ทำให้เขารู้สึกอิ่มเกินไปจากที่เคยกินแซนด์วิชทั้งชิ้นได้สบายๆตอนนี้แค่1 ใน 4ของแซนด์วิชก็ทำให้เขารู้สึกอิ่มจนไม่อยากกินอะไรอีกหลายวันเขามักจะรู้สึกคลื่นไส้และเริ่มกลัวการกินเพราะความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจากอาหารเขาสูญเสียน้ำหนักไปถึง20 ปอนด์ในเวลาเพียง3 เดือน ผมไม่คิดว่าจะรอดไปได้จริงๆแลนเจวินเล่าให้ CBS News ฟังผมรู้สึกแย่มากๆต้องนอนอยู่บนโซฟาในห้องรับแดดเกือบทั้งวัน แลนเจวินพยายามหาคำตอบว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของเขาแพทย์ทั่วไปของเขาทำการตรวจหลายอย่างรวมถึงการตรวจตับและตับอ่อนแต่ก็ยังไม่พบสาเหตุที่ชัดเจนจนกระทั่งในเดือนพฤษภาคม 2024 การสแกนกระเพาะอาหารเผยให้เห็นว่าเขาเป็นโรคที่เรียกว่า Mesenteric Ischemia ซึ่งเป็นโรคที่พบได้ยากแพทย์ของเขาบอกว่าเคยเจอแค่ครั้งเดียวเท่านั้นแลนเจวินไม่เคยได้ยินชื่อโรคนี้มาก่อนและเมื่อเขาลองค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็รู้สึกกลัวอย่างมาก ผมตัดสินใจผิดที่ไปค้นหาข้อมูลใน Google และโอ้พระเจ้าผมคิดว่าผมเหลือเวลาไม่กี่ปีเท่านั้นจากบทความที่อ่านเขากล่าว แต่แพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่แพทย์ประจำตัวส่งตัวเขาไปพบได้ช่วยให้เขาเข้าใจสถานการณ์อย่างถูกต้อง เขาบอกว่าอย่าไปดูข้อมูลพวกนั้นเลยอย่าทำแบบนั้นแลนเจวินเล่าเขาบอกว่าเราจะช่วยคุณให้ผ่านมันไปได้ โรค Mesenteric Ischemia คืออะไร Mesenteric Ischemia คือภาวะที่หลอดเลือดแดงที่ไปเลี้ยงลำไส้เล็กเกิดการตีบหรืออุดตัน ทำให้เลือดไปเลี้ยงลำไส้ไม่เพียงพอตามข้อมูลจากเว็บไซต์ Mayo Clinic โรคนี้มี2รูปแบบหลักคือแบบเฉียบพลันและแบบเรื้อรัง แบบเฉียบพลันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมักเกิดจากลิ่มเลือดอุดตันส่วนแบบเรื้อรังจะเกิดขึ้นช้าๆเมื่อไขมันสะสมในหลอดเลือดจนทำให้ตีบแคบลง หากโรคเรื้อรังไม่ได้รับการรักษาอาจพัฒนาเป็นแบบเฉียบพลันได้ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการเจ็บปวดขาดสารอาหารและภาวะแทรกซ้อนรุนแรงถึงขั้นลำไส้เสียหายหรืออวัยวะล้มเหลวได้ แลนเจวินเป็นโรคในรูปแบบเรื้อรังตามที่ดร.กาเบรียล วอลเลส ผู้อำนวยการศูนย์ศัลยกรรมหลอดเลือดที่ Bluhm Cardiovascular Institute โรงพยาบาล Northwestern Medicine Plus กล่าว อาการของเขาค่อนข้างรุนแรงมาก วอลเลสกล่าว ผู้ป่วยแบบนี้มักจะทรมานมากเมื่อได้รับการวินิจฉัย เพราะพวกเขากินไม่ได้น้ำหนักลดและเริ่มขาดสารอาหาร รวมถึงมีผลกระทบทางจิตใจอย่างรุนแรง ผลกระทบทางจิตใจจากการที่กินไม่ได้การเปลี่ยนแปลงชีวิตประจำวันความเจ็บปวด และความกลัวที่จะกินอาหาร มันทำลายชีวิตคนเหล่านี้อย่างแท้จริง การรักษา Mesenteric Ischemia แม้ว่า Mesenteric Ischemia จะเป็นโรคร้ายแรงและสร้างความทุกข์ทรมานแต่การรักษาไม่ซับซ้อนอย่างที่คิดวอลเลสกล่าวเขาได้ทำหัตถการแบบแผลเล็ก ให้แลนเจวินในเดือนมิถุนายน 2024 โดยใส่ขดลวดโลหะ stent เข้าไปในหลอดเลือดแดง Mesenteric Superior เพื่อเปิดทางให้เลือดไหลเวียนได้ตามปกติ การผ่าตัดใช้เวลาน้อยกว่า 1 ชั่วโมง และแลนเจวินก็กลับบ้านได้ในวันเดียวกันเขายังได้รับยาต้านเกล็ดเลือดเพื่อป้องกันการอุดตันซ้ำ แลนเจวินเล่าว่าเมื่อเขากลับมาตรวจร่างกายหลังผ่าตัด 2 สัปดาห์เขาสามารถกินแซนด์วิชทั้งชิ้นได้ โดยไม่รู้สึกเจ็บปวดเลย ช่วงเวลา 1 ปีแรกหลังผ่าตัดทุกอย่างดูดีแต่ในเดือนมีนาคม 2025 แลนเจวิน เริ่มรู้สึกท้องอืด และไม่สบายหลังรับประทานอาหารอีกครั้งเขากลับไปพบวอลเลส และพบว่ามีแผลเป็นจากการผ่าตัดครั้งแรกที่กดทับขดลวดโลหะวอลเลสบอกว่านี่เป็นภาวะแทรกซ้อนที่พบได้บ่อยและได้ทำหัตถการครั้งที่2เพื่อขยายขดลวดโลหะออกไปแลนเจวินจะต้องได้รับการติดตามผลอย่างต่อเนื่องเพื่อควบคุมโรคนี้ให้ดี กลับสู่ชีวิตปกติ ตอนนี้ผ่านไปประมาณ 6 เดือนหลังการผ่าตัดติดตามผลแลนเจวินกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมอีกครั้งสเต็กพาสต้าและแซนด์วิชกลับมาอยู่ในเมนูอาหารของเขาอีกครั้งเขาสามารถเพิ่มน้ำหนักที่เสียไปกลับมาได้เกือบหมด และยังใช้เวลารวมกับหลานๆอย่างเต็มที่เขาและภรรยาวางแผนจะเดินทางไปโรมในเดือนพฤศจิกายนนี้เพื่อร่วมพิธีแสวงบุญกับโบสถ์ในท้องถิ่น ผมสบายดีมากรู้สึกเหมือนคนปกติแลนเจวินกล่าว แลนเจวินฝากถึงผู้คนว่าเขาหวังว่าเรื่องราวของเขาจะเป็นแรงบันดาลใจ ให้ทุกคนรู้จักยืนหยัดและต่อสู้เพื่อสิทธิ์ของตัวเองในระบบสาธารณสุข อย่ายอมแพ้เขากล่าวถ้าคุณเจอหมอที่ยอมแพ้กับคุณให้หาหมอคนใหม่แต่สิ่งสำคัญคืออย่ายอมแพ้ แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้คุณเคยเจอประสบการณ์ที่ต้องต่อสู้เพื่อหาคำตอบทางการแพทย์ไหม หรือคิดว่าเราควรมีวิธีการดูแลผู้ป่วยที่ดีกว่านี้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลย